อ๋อ
ลายผมขึ้นเยอะเส้นยาวกว่าครั้งที่แล้วแล้วก็หนากว่าครั้งที่แล้วด้วย
คราวที่แล้วมันร่วงอะ
ใช
คราวที่แล้วมันครบสองเดือน
่
แต่อันนี้มันสั่
ใช
ปดาห์ที่สิบ มันถือว่าอย่างนี้ขึ้นเยอะไหม
ขึ้นเยอะค่ะ
อ๋อตรงขอบขอบอะดีมากเลย
ใช่ แถวเนี้ยดีเลย
ขอบขอบดี อย่างขอบขอบนี้ก็แบบแน่น ด้านนี้ยาวมากตรงนี้ยาว
นี่ อืมใช้อ่าปล่อยให้มันยาวต่อไปได้เลยค่ะพี่
ครับ แต่ส่วนกลางๆอ่ะเริ่มขึ้น
ก็ ใช่
จากที่หายไปแบบวู้แหว่งไปเลยนะ
ค่ะ ใช่ใช่
ตอนแรกคิดว่า
ดีขึ้นเยอะเลย
จะเป็นแบบเซาหลินแล้วอ่ะ
ไม่หรอก
โอเค แฮปปี้
อ่าแล้วก็หันไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็กลับมาตรงกลางครับผม อ่าทีนี้ก้มลงนะครับไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เงยขึ้นมาปกติครับ อ่าสุดท้ายหมุนเก้าอี้หน่อยครับ เรียบร้อยครับผม
คือมันแบบว่ามัน
เรารู้ว่าอีกกี่เข็มมันจะหมด่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช อันนี้มันแบบว่าตึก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  คนที่มีหนังศีรษะอักเสบเยอะๆนะครับ ก็สามารถลดการอักเสบของหนังศีรษะได้ แล้วก็รวมไปถึงนะครับการฟื้นฟูให้ ศีรษะของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ ไม่มีผลข้างเคียงปลอดภัย การันตีโดย All About Clinic นะครับ ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับสำหรับการฉายแสงเนี่ยถือว่าเป็นการทรีทเมนต์ผมอีกหนึ่งชนิด อย่ามองข้ามนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่อบไอน้ำหมักผมใส่เซรั่มอันนั้นก็ดีครับ แต่ถ้าได้ฉายแสงปุ๊บ โอ้โห บอกได้เลยฟู ผมแข็งแรง
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
เสามเดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับการปลูกผมแล้วก็การแบบว่าดูแล ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ยากเย็นหรือว่าลำบากใจอะไรยังไงนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาแค่ประมาณทุกสองสัปดาห์ เรามีเวลาสักครั้งหนึ่งที่จะเข้ามาในการให้วิตามินพอครั้งต่อไปก็เป็น พี อาร์ พี สลับกันไปมาโกโก้เท่ากับตอนนี้ได้อย่างละสามครั้งแล้ว แล้วก็เจอคุณหมอ คุณหมอก็จะแนะนำว่าควรปฏิบัติตัวยังไง แล้วก็การดูแลเส้นผม ช่วงนี้ควรลดละเลิกอะไรบ้างนะครับ ก็ก็สบายๆแล้วมีแต่คนชมว่าเฮ้ยทำไมหน้าดูเด็กลง ทำไมหน้ามันเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่แบบว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรปลูกผมมาเท่านั้นเองอ่ะมันก็ทำให้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่ต้องกังวลในการที่จะต้องถ่ายรูปแล้วก็ต้องใช้แอปพลิเคชันตบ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 ไม่ต้องเหนื่อยใช้แอปแล้วอะ <laughs> แต่ก่อนนี่คือแต่แต่แต่ละรูปเนี่ยจะกังวลเรื่องหน้าผากตัวเองมากก็ต้องตบตบตบหน้าผากลงมาจนจนปัจจุบันก็คือได้ไซส์เท่าที่เราชอบเลยอ่ะไม่ต้องใช้แอปแล้ว
ครับเมื่อกี้ฉีด พี อาร์ พี อาร์ คุณหมอเป็นไงบ้างครับมือเบาไหมครับ
คุณหมอมือเบามากเลยครับสำหรับ พี อาร์ พี กับตัวใส่วิตามินเนี่ยโก้จะชอบ พี อาร์ พี มากกว่าเพราะว่ามันฉีดแบบว่าฉีดจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัววิตามินอ่ะมันจะแบบตึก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 เงี้ยมันจะค่อนข้างจะแบบเสียวนิดนึงแต่ก็ตอนนี้เริ่มชินเข็มแล้วครับก็รู้สึกว่ามันมันก็ปกติละแต่ช่วงครั้งแรกครั้งที่สองอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่รู้สึกว่าแบบว่าโอ้มันเพราะเรามัวแต่เก่งไงตัวก็เก่งหัวก็จะต้องจิ้มมันรู้สึกว่าเก่งไงเราทำตัวสบายๆแล้วก็นอนก็ตึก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 แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็เอ่อการฉายแสงที่คุณหมอเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมแล้วก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับที่ All About Clinic จัดมาให้เนี่ยก็เขาบอกถ้าเป็นไปได้อยากให้มาทุกอาทิตย์ก็โหทุกอาทิตย์เยอะไปเพราะว่าต้องทำงานด้วยขอเป็นสองอาทิตย์ครั้งละกันก็คิดว่าทำให้ดีที่สุดแล้วคุณหมอบอกว่าเมื่อครบหกเดือนนะครับก็จะมีการปรับในเรื่องของการทานวิตามินหรือยาอะไรเงี้ยให้แบบเป็น step ต่อไปคือเขาดูแลตั้งแต่ต้นน่ะจนแบบว่าหลังทำเสร็จแล้วก็เป็นระยะเวลาเนี่ยคิดว่าอย่างน้อยๆต้องดูแลแบบใกล้ชิดอะประมาณหกเดือนหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าขึ้นมาทำธรรมชาติอะครับ
สามสองหนึ่งอ่านั่นแหละครับผมแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็กลับมาตรงกลางครับผมโอเคทีนี้ก้มหน้าลงไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับแล้วก็ขึ้นมาระดับปกติครับสุดท้ายแล้วก็หมุนเก้าอี้หน่อยครับผม
คือสามเดือนเนาะของคุณโก้เนาะ
ใช่ครับ
สามเดือนเราจะเห็นมันมีแนวผมเริ่มขึ้นมาแล้ว
อือหือ
ใช่ของคุณโก้น่าจะไม่มีแหว่งเลยนะครับน่าจะขึ้นมาดีเลยเราจะเห็นมันขึ้นมาเดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นเรื่อยๆคุณโก้ยังทานยาต่อเนื่องไหมครับที่หมอ
ทานยาต่อเนื่องครับ
โอเคคือด้านหลังนิดนึงนะครับลุกขึ้นนั่งนิดนึง ผมไม่มีปัญหา
มันจะมีแบบสิวบ้างช่วงแรก
ตอนตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ๆก็น่าจะไม่ไม่ค่อยมีนะครับ
ไปน้อยมาก ไม่มีปัญหาเลยผมก็เดี๋ยวรอมันขึ้นหนาขึ้นอย่างเดียวแล้วก็เส้นใหญ่ขึ้นนะครับ
อือฮึ
อันนี้มันเพิ่งเริ่มจริงๆแล้ว สามเดือนมัน ถือว่าปกติมากจริงๆบางคนยังไม่เริ่มขึ้นเลย
แล้วตรงนี้คุณหมอที่โค้เคยเป็นแผลเป็นมันจะขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับน่าจะขึ้นครับเท่าที่ดูนะเดี๋ยวผมแอบดูให้ คุณโก้มีคำถามสงสัยหรือกังวลไหม
ก็หกเดือนแรกนี่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะอธิบาย
คือต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็
แต่ว่า ช่วงนี้คือใช้ชีวิตได้ปกติไม่มีข้อห้ามใดๆเลย
ครับ ครับ
ครับใช้ชีวิตได้ปกติ
กกผม
ขอผมแข็งแรงขอประมาณหกเดือนก่อน
หกเดือนนะ
อดทนแป๊บนึงนะครับผมใช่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 
ขอความร่วมมือขอความร่วมมือ
แต่ว่าถ้าถ้าบริเวณตรงอื่นนะถ้ามันแบบซีเรียสมากจริงๆก็พอได้นะครับ
ครับ
ใช่คือคือเราไม่ได้ผมไม่ได้กังวลอะไรมากคือจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่เราเคยใช้แล้วมันแพ้โอกาสเสี่ยงแพ้หรือว่าระคายเคืองมันน้อยอยู่แล้วแต่ผม
ครับ
safe safe สมมติถ้ามันไปโดนสารเคมีแล้วเกิดรากผมมันมีปัญหาเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าเอามันเป็นจากปลูกปลูกหรือว่ามันโดนสารเคมีเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผมขอรอรากผมแข็งแรงอีกนิดนึงแต่ตอนนี้มันขึ้นเป็นแนวแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไร
เกิดจากอะไร อ๋อ ครับ ครับ
ดู เห็นอนาคตกรอบหน้าแล้วครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวรวบได้แน่นอน
อนาคตแบบว่าสวยหรูแล้ว
ครับผม ผม
ไอ้ตรงระหว่างเส้นผมอะไรพวกเนี้ย คือ
เดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆครับ
มัน มันจะทยอยขึ้นเองเนาะ
ใช่ใช่อันนี้มันยังขึ้นไม่เต็มที่ครับ
และตัว พี อาร์ พี พวกนี้ก็ ต้องแบบว่าฉีดกี่เดือนนะคะคุณหมอ
เอ่อฉีดจนเรารู้สึกว่าผมมัน แข็งแรงแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยห่างออกไปเรื่อยๆก็ได้ครับที่เหลือเรา
ขึ้นแน่นแล้ว
maintain เฉย
ก็ต้องค่อยๆลดเหมือนกัน
ๆจริงๆแล้วถ้ามันแข็งแรงเราสามารถหยุดได้พวกนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
เพราะมันเป็นตัวเสริม
ใช่ครับมันเป็นตัวเสริมมันเป็น additional treatment
ทำไปเรื่อยๆก็ค่อยๆชินครับ ตอนนี้จะรู้สึกติดเข็มแล้วเนี่ยอยากเจ็บทุกสองอาทิตย์เลยอะ เข้าใจอารมณ์คนติดเข็มละ
แต่มันไม่มันไม่ได้รู้สึกแบบทรมานใช่ไหม
มันรู้สึกฟิน
มีคนไข้เป็นเหมือนกันนะครับ
รู้สึกว่าโอ้ยได้มาเจ็บทุกๆสองอาทิตย์เลยอะ มันแบบ มัน มันสะใจ เวลาที่เอาเข็มทิ่มหัว
อ่า
ครบสามเดือนแล้วครับคุณหมอ
ครบสามเดือนแล้วคือเราวันนี้เราอัปเดตกันเนาะของคุณโก้ปลูกผมครบสามเดือนแล้วก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีลายผมขึ้นมาแล้วจะเริ่มเห็นเป็นแนวแล้วถึงมันยังขึ้นไม่แน่นหรือว่ายังเส้นเล็กๆอยู่มันเป็นเรื่องปกติครับหลังจากนี้ก็จะเป็นเฟสขาขึ้นของผมคุณโก้แล้ว
ขาขึ้นเลยนะ
ขาขึ้นขาขึ้นช่วงหลังจากนี้เราจะเห็นว่ามันหนาขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อ่า
อ่าเราตีง่ายๆผมคนเราหนึ่งเดือนยาวหนึ่งเซน
ครับ
แต่มันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆครับผมคุณโก้ยิ่งถ้าคุณโก้มีเวลามาฉายแสงบ่อยๆเนาะ
อ๋อ
เครื่องฉายแสงอันนี้มีประสิทธิภาพดีมากๆมันก็จะช่วยให้ผมขึ้นไวกว่าเดิม
ครับ กูว่ามาทุกสองอาทิตย์เลย
อย่างน้อยถ้ามาได้ทุกอาทิตย์ได้ยิ่งดีเลยแต่ว่ามันไกลนิดนึงเนาะ
<laughs> สองอาทิตย์พอหมอ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับคุณหมอ
เจอกันนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เย้ผมขึ้นแล้ว